กาสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนเด้อ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ว่าปีกับบ่าวสุกตื่นแต่เช้าแน่เนอนพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาหาหน่อไม้
สิพากันไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะหาหน่อไม้ยามแล้งเนาะบ่บีเนาะ
มาแกง แม่นหาหน่อไม้สังไผกับหน่อยให้บ้าน
แม่น ว่ามันสิมีหรือบ่พี่น้องเพราะว่าดินแห้งเขิงๆเนาะ
มีอีดอกกว่ามันดินทรายแท้
ไปเริ่มหาเด้อบ่บี บ่บ่ยาก
เอาออกก็บ่กระจายดอก
ย้ายห่าง ออกแล้ว ขี่รถจักรมาหาแถวอ่าก่อสังไฟ ทางไทยเอิ้นไม้ไผ่เด้อ
ใช่นี่ล่ะ เออ
มันเป็นตามีอยู่บ่ บ๊อบบี้ว่าอยากมาหาพี่น้อง ก็เลยพาเพิ่นมาแต่เช้าๆเพิ่นนั้น
อยากบ่เคยมาแต่ว่าบ่ทัน
แห้งเคิงๆมันสิมีอยู่บ่ก็ว่าบ่มีบ๊อบบี้
มาหาเบื้องนี่
น่าจะได้พอแกงอยู่บ่เด้
ได้สุก
เบิ่งปากนี่พี่น้อง
เบื้องนะมันมาละ
ตาซักเขาเจ้า
เบื้อง
แม่นบ่
ขี่รถไปนำก็ได้บ่
บ่บ่ย่างเอาก็ได้ ขานขี่รถ
เบื้องนี่จะหาแล้วบ่สุก
อย่าบ่มีดอกหน้าเขาเจ้าแถวนี้ก็มีเขาเจ้าก็มาหาคือกัน โอ้อยากไปขุดจิดอได้เบิดยามได้เนาะ ยามนี้แต่ว่าเนาะ
แล้วนี่แหละมันมีกล้วยมันก็
บ่มีดอกแถวนี้
อยากกินแกงหน่อไม้ก็เด้อ ก็เลยชวนไปหา
เออคันเห็นจิรอขุดเอาจิรอเนาะบ่บิเนาะ
ไปเจียว
ทางนี้เป็นแม่น้ำเซอันนี้พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่แม่น้ำงามเป็นงามเนาะบ่บิเนาะ
อืมก็จะพูดคือกัน
ยามนี้มัน ยามนี้มันอันนี้ได้พี่น้องน้ำเซ
ยามแล้งนะมันใส
มันน้ำมันใส
แต่กี้ ไปเฮียนน่ะกินเด้อได้นะใส
เออ ตอนไปโรงเรียนตะกี้กินน้ำเซเอาแหละ ลงกินคือควายคือง้อยเนาะบ่บิตะกี้
เออเห็นได้ซุกแรง
เออเอาไหม ยังน้อยๆนี่
แซ่บแล้ว เขาหาก่อนเฮาแล้วก็จับมาสิ ว่ากูก็มึงมาซะ
เป็นตาสิได้กินอยู่บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮา
แต่มันดีอ่ะ เนี่ยสิฮะ
โอ้ สิไปเอาจังซั่นไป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 
ไป
นี่นะ
ไปไป
ภาคนี้เขาจะหาอยู่ว่าปลาดิน เนี่ย
ฮะ เดี๋ยวพ่อแกงอยู่วะเนี่ย
ไปลองเบิ่ง
เอาไปเอาข้าวเดียวมาให้
บ่
อยากจะไปหาหน่อไม้วันนี้
จะหน่อยใช่ว่าหาตู้หาไป
จะไปไสเจ้า
มาสวน นี่สวน
โอ้จะมาสวน
อืม
ยังในกระตา
ตาเป่า
<laughs>
นะเก็บผัก นี่ก็ไปบ้านเขาเอา ไปให้เราค้ำมาเอาข้าวเดียวก็เอา รอ
เห็นมือน่ะอีตายมันหางคือ มันบ่ได้หานะ มักได้ลายนะ
มันเอาเลยกอมันก็กออีกเด้ มาจาก นี่ก็คอไปบ้าน
มีอีกว่าสุด
เบิ่งเบิ่งเป็นตาได้กินอยู่บ่น้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่สุก
<laughs> บ่ปีพามามื้อนี้
ย่างไปก่อนไปบ้านหน่อยปะ
ไป
ไปไปก่อนไปบ้าน
มันบ่คือปีก่อนเนาะ
นี่กับกอค่ะมันเจ๊กูนะ
ไป นี่ไปหาหน่อไม้ไผบ้านเอาพี่น้อง <laughs> มันสิมีแหนงมัน
อยู่เพื่ออาสาสามเป็นลูกชาย
ผ่านไปนะคามซะ
เอ๊ะควจิโร่
ใช่
ทำไม
เออขุดเอาขุดเอา ขุดจิรอขุดจิรอเอาสิมีแนวใส่บ่ ใส่ไม้หวดเอา
หักขามันเอา
บ่ใส่ไม้หวดเอา นี่ไม้หวดก็มี
เจอควจิโร่
ค่อยเฮ็ดไม้หวดก่อนขุดเอาบ่บิ
เดี๋ยวนี้ เอา แนวใด
เอาขุดจิรอบ่เป็นบ่อีโด
บ่เห็นหูเนี่ย
บ่บิขุดจิรอบ่เป็นพี่น้อง
เออ <laughs> พี่ว่าได้สุอะไร
มันแม่นซะบ่แน่
จิโร่ไปใส่สะ
มันแม่นหูมันบ่จักบางอย่างนี่
นี่เนี่ย
โอ้ไปขุดหูแพ้วมันอีโด
คือแล้ว มันมีสะสองหูเลยสะ
ระวังซับมันเด้อ
อ้าหูกว้างออกหูโอ้
เอ้ยหัวขาดนะครับท่านผู้ชม
ค่ะคือดี
อีบอก ก็บอก <laughs> ก็บอกแล้ว
ได้กระตาไป
ปะ
มีสองตัวจ้ะ
เออ บ่แม่นไปไปไป
ไป
หาหน่อไม้ต่อเนาะพี่น้องบัดนี้เฮา
พอแล้ว
หน่อแรกเอ้ยแหนงแรกเนาะพี่น้อง ยามแล้งก็สิหาหน่อไม้ยากแหน่ เออบ่บิใหญ่ลงมา จุบ มันสิเข้ากลางกอฮะเออก็มาก็มา หนึ่งสองสามเออ
ได้แต่
<laughs> พูนมันอยู่เทิงโหหมองเก้าโหเอามาก็ลงมาอีก นี่
อ่า
เออ
นอน
ขอแขมันก็เอาเบิดโลด
อืม
แหนงน้อยแหนงหนึ่งพี่น้อง
นี่ ได้ แกงมาใหม่พี่บ้านแต่ว่าอย่าง
อืม
นี่อย่างหนึ่ง
อู้หน่อมันบ่บิแม่นบ่ฮะ
ใช่
อยู่ไหนฮะหน่อตายเออหน่อตายบ่บิ หน่อตายมัน ก็ได้แกงกินเผ็ดเนาะบ่บิเนาะ หากก็สิบ่แซ่บเท่าหน่อไม้อันนั้นดอกพี่น้อง
แซ่บแซ่บคือกัน
แซ่บบ่ เพราะว่ามันบ่ปานใดนะ บ่ซ้ำมันหากสิบ่แซ่บเท่า ไม้อันน่ะสังไฟเนาะ
อืม
เพราะว่าหน่อไม้อันนี้มันสิต้มนานเติบ
พอแต่แกงแซ่บหาแซ่บคือกัน
ฟู
เอ้า <laughs>
ไปไปไป
พอเขาไปบ่
หน่อทอขี้ดัง
ตัวนี้ก็เอาบ่เอาปอกมันนะ
ฟู
เอา
หน่อยโพด
มันไปหาหน่อไม้ไผ่ไหมมึงแห้งหน่อยกว่านี้เนี่ยเอาสุก
เอาก็เอาซะ มื้อนี้มาลุ้นกันเนาะพี่น้องว่าเราสิได้พอแกงหรือบ่
มาเรือ
เห็นว่ามากับบ๊อบบี้บ่พลาดเนาะบ๊อบบี้เนาะ
อืม
ต้องได้ต้องเจอบอลมันหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ไปบ้านคนนี้เจอได้
ไป
ไป
หามาเบื้องนี่พี่เด้อเบื้องนี่ผมมาหาบ่เบื้องเข้มเสือนี่
เนี่ยนอนนั่งดินก็เป็นได้เด้อเดี๋ยวนี้
อืม
เขาบอกให้เขาปานปานแต่ว่าพ่อแกง
<laughs>
พ่อแกงเลยมัน
บ่มี
เบื้องเนี่ยคุณน้ำมันสิมี
ไปข้ามไปเบื้องนั้นไป
พาไปเบื้องนั้นเนาะ
<laughs> มีน้ำมักจับอีกบ่ครับบอกมันก็เคาะมึงอีโดก้มอีกเออไปปาติโตอ่ะซื้อให้นะบาทหนึ่ง
ฟังหมุนก็หมุนเนาะ
อ่ะพี่เจอกูไปทางได้สะ
เอา
ไปมาก่อนนี่คือสิมีหลายโอ <laughs> แหนงน้อยๆนี่หาหาเบิ่งนอนเบิ่งฮะจะไปเบิ่งกอหน่อไม้ออกไหมนะมีอีกบ่
แต่กี่ได้ลายเลย
กอไผบ้าน บ่มีบ่มีบ่มี
เออหาทำไม
เอาเอาเอา
เอาเอาแต่เขาเมื่อวานบอก
มะเขือเป็ด
โอ
เป็ดเขือไก่
้
ได้
เออ
โอ้แล้วเอาแหนงหน่อไม้ไผบ้านให้
อืม
สิได้พอแกงอยู่บ่เด
อันนั้นอยู่บนกุ๊กอันนั้นมีนอนหนึ่ง
้
ไม่ไปบ้านบ่
เอินบ่ทำไมอันนั้นทั้งไผ่พูนอยู่เบื้องอันนั้นพูน
เดี๋ยวส่งไปแล้วเอาให้พี่น้อง
โอ้
เบื้องกุ๊กอันนั้นค่ะเอาบ่ผีดิบ
เอามาสูบปีกดิ
โอ้มันมีอยู่
เด้ฮะ
มีอยู่
มีอยู่
มีอยู่บ่
เออ
เออกันมีก็บ่เอา
ขอบใจขอบใจ
พริกดิบมีบ่วะแต่พริกล้อบ่มีเอาเอาเอาหน่อยหนึ่ง
เอาหน่อยหนึ่ง
เอาหน่อยหนึ่งเอาไปไปใส่แกงหน่อไม้
อันนี้ดิ มาอันนี้แม่จะบ่กินมา
เออขอบใจ
พอแล้วขอบใจขอบใจ
เอา
เออ
มาได้ทั้งถวายได้
<laughs> บ่ได้หา
ไปมีอยู่ดอก
บ่ได้หาหน่อหนึ่งน่าจะพอแกงอยู่เนาะพี่น้องเราจะไปหามัน
นั่นแหละ
หน่วยสังไพ่
ว่าใช่บ้านนั่น
ไม่ใช่เพิ่ม
โอ้
บ่แต่มันมีอันนั้นนะมีไม้กุ๊กไม้เปื่อยนะหั่น
เออ
โอ้เออเออ
ก็จะเอานะ
แม่นบ่ใช่
ในเบื้องในตรงนี้
เออนอนนี่เนาะ
ก็เอาเลย
เอาแล้วบ่ฮะ
บ่หมดกัด
เออหมดกัดมันเอาเอาเอาควัดเอาโอ้ควัดก็บ่อันนี้อีบอบ
เด้
นี่มาเตนี่ มันสิบ่กระดันบ่วะคือสิกระดันเนาะบ๊อบบี้
โอ้อยู่นอกอยู่
ใส่เออ ป้ามีแต่แหนงมันเนาะบ๊อบบี้เนาะ
ว้าที่ตัว มีแต่แรงพ่อแก่ป้าเกือบกูบ่แน่เบิ่ง
แต่แหนงใหญ่โอ้หลุดครบ โอ้ยเห็นอยู่บ่ได้กล่องนี่ก็คือมือเออเห็นอยู่เห็นอยู่ ป้าที่โต เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนบ๊อบบี้เอาออกมาโอ้ที่โต
ดับนี่ก็ว่าหลายๆได้ๆเด้อ
จำนี้ก็หายเลยเด้อพี่น้องยามแล้งเด้อ บ้านบ่สุกมันแล้งเนาะยามแล้ง
อืม
มันแห้งหั่นนะ คือบางบ่อน บางปีก็มีเนาะบ๊อบบี้เนาะมีหลายเนาะ
อืม
แบบบ่อึดเนาะ
ใช่มี
แต่ว่าปีนี้ก็อึดแน่
พ่อแกงนะขันมาก็คอยบ่หลายๆก็
บ๊อบบี้ว่าพอแกงกันมากก็บ๊อบบี้ฮะ บ๊อบบี้เข้าไปจกเอาอยู่พี่ น้องเอ้ย เออ บ่พอเบิดดอกบ่
แล้วอันหนึ่ง นี่เติบ
นี่เติบเลยสมัยยังเติบเลยนี่ กอตัวนี้มันเป็นกอแบบดินทรายแล้วก็แค่ไม่น่ะมูนอนนะบ๊อบบี้แนงนะเห็นเดี๋ยวมันพ่นพ่นขึ้นมาใหม่ๆ
ไหน
อยู่บางพีอยู่บางลุ่มพี่
อยู่ไหนได้ได้แต่สุก
บ่เออเอาออกมาเอาออกมา ใส่เออปลาที่โตน้ำปกเนี่ยติ
ปู ป้า
ปลาที่โต
อันนี้
หาหน่อไม้ยามแหลงเนาะพี่น้อง
อืม
ปลาแต่สำนี้เฮากับปลาเลย
ยามพ้นก็ ย่างกายนะคะ
โอ้ยสิไปเอาจะได้ให้ยามฝน มันมีแต่หน่อใหญ่ๆ
ใช่ปะ
เบิดแล้วบ่ หรือว่ายังอยู่
และหน่อไม้กระถิ่นมีอิบบาทนี่ เนี่ยยังอยู่
ยังก็เอาออกมา
มาดามันเป็นอีกนะฮะสุก นี่ดิ
ก็เป็นกระเทือนเด้บ๊อบนอนนี่เห็นบ่นี่มันโป่งนี่
เออ
นี่
เนี่ยสุก
ใส่
ให้เพิ่นเบิ่งแน่
เออนี่ป้า มันเป็นแหนงเนาะ
อันเดนอนน่ะ
นี่เห็นบ่พี่น้อง
อันเด
อู้นอนนะฮันเด้ เอ
ป้าสุก
อกอกอนี่บ่เคยผิดหวังนะบ่บี้เนาะ
ป้า อืม
มายามใดก็มียามนั้นเด้นี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันซุ่มเด้เป็นซุ่มแม่น้ำเซเห็นบ่ แม่น้ำเซฝั่งน่ะโอ้กล่องมืด เห็นบ่พี่น้องแม่น้ำเซฮันเด้ ไกลๆเนาะ เอามาบ๊อบบี้ ปาดมันโดดจัดเอาแก่ๆไว้ก่อน
โห คือสิแก่นี่คือ แหม่
อืม หน่อไม้ตัวมันเกิดห้อยเข้ามาหาก็มีมันเกิดเลยเนาะบ๊อบบี้เนาะ
อืม
ทิศหน้ามาหาอีกบ่ หรือว่ามันสิใหญ่โพดบ่ทิศหน้านี่
น้ำ
เอาดิเอากดเอาดีๆมันเป็นดินทรายเนาะ บัดสิบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยโอ้ได้กินนะบัดนี้
อิหยังบ่ได้กิน
หน่อไม้ที่แท้
โอ้ย
ตอนทำอิฐเบิ่งส่งบ่มีความหวัง
คันมีข่อยฮะ
อ
บ่ต้องย้านืว่าสิบ่ได้กิน
ม อืม เชฟเออ สาวบ๊อบบี้ว่าอันนี้เนาะบ่ต้องย้านว่าสิบ่ได้กินแล้วว่า ไปเบิ่ง
ใช่
เบื้องไหนก็มีอีกนะฮะ
ไป
เบิ่งตัวว่าใบไม้มันโปกกันเบิ่งฮะเออวับหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปในๆพู
เอาวะ ใช้ตัวอะไรใหม่ๆที่มันปลูก
จักแดะเถื่อมันมี
เอาวะนี่
เอาเคลียร์อันนั้นไปอันนั้นเออเอาเคลียร์อันนี้ไป เคลียร์ใบไม้ไปปกแถวน่ะให้มันซุ่มเลยหั่นนะเออ บ่ให้มันแห้งมันก็สิโป่งดอก
มันกำลังผลก็มีนะสุก
บ่ เออก็เคลียร์ใบไม้ใบไผ่ไปให้มันดินมันซุ่มเลย โอ้ไฟว่าบ่ได้ได้ ผู้พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ โอน เครื่องกระตาเลยนี่ อืมมีโอหะบอบ
นี่อยู่
บ่มีแล้วมันมาเกิดแต่แถวเบื้องนี้
ไม่แน่มันไหน
โอ้ เดี๋ยวให้บ๊อบบี้หักแหนงมันออกมาเนาะ
ถ้าทำมานี่มีคนมาหาก่อนกัน
เออ ก็จะก็จริงอ้าวตัวนี้คือบ่เอาเนี่ย
ไหน
โอ้เอาได้เนาะ
เห็นเขาเห็นนี่เขาควดแต่นี่สุก
เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็มาอัน <coughs> หาในกอไผ่บาทเนาะพี่น้องเพราะว่า
มาเกาะ เกาะไฟบัดกูว่าขุด
อืมเฮาถ่ายไปถ่ายมามันอยากกอ แบตอ่านะ
โกโปจ้าเป็นค่ะ
เอ้ย GoPro มันเออเลยเนาะมันก็จะมีคลิปบางส่วนที่เฮาเว้าไปมันหายเนาะ เฮาต้องมาอันนี้ใหม่
มาถ่ายใหม่
นี่บ๊อบบี้มีแต่แหนงใหญ่ๆหั่นเห็นบ่เอาแหนงใหญ่ๆหั่นนะ
เอาเล็กน้อยๆกันสิ จะได้ไหม
ปูบักหลายๆมันโหโห
ปูนี่ก็ได้แต่
โอ้เต็มกระตาซ้ำสิปอฮู้น้องบักใหญ่เห็นบ่นี่แหนงใหญ่มันทัน
เออ
ซับเอาบ๊อบบี้ซับเอาซับเอา
มาซับล็อก
ปาดเอาบ่
ปาดเอา
เดี๋ยวก็เอาสองแหนงให้มานำเห็นบ่ถึงหัวมึงฮะ ถึงหมองมือมึงฮะ เห็นบ่พี่น้อง ดู
ปาดที่โถ
เออ
นอกง่ายนะ
<laughs> หลายเนาะบ๊อบบี้เนาะ
เขาเอิ้นนอกได้สัม
ฮักอโดนาโดเอ้ยสิมาซอยหยอกๆแจกๆอยู่
กูอยากเล่นให้หน่อยหมดจ้ะ
นี่พี่น้องมันหลายเนาะ นี่นี่
พอได้กินได้คันหากันนะ
พี่
แม่นว่าตู่มันนี่สุกอันนี้
ให้บ๊อบบี้เป็นคนฮักซะมันจังสิเห็นเออ
เอาไปยังสุก
มันแก่มันแก่ โอ้ปลามันใหญ่ก็บ่มาเอาสุดหนานะ
มานะกูสิบ่ทัน
เห็นบ่ กินเบิดเทื่อเดียวนี้ก็แม่นเด้
เฮ้ย
นี่พี่อากินมานี่มันแม่นเบิดขึ้นไปฮอดปูเห็นบ่
ให้กูขึ้นกอบ่
บ่ขึ้นก็ได้จ้องเอาก็ถึงเอาโลด
เอาวะนี่
เออ เออเคาะอันนะ
ไม่มีพี่อะ
เพียกะยามันแหน่มันบ่ได้เข้าไปใน หาปอกออก เออ เออฮักเอา เห็นว่าอยู่เทิงหาซองเนาะเอาไม้กอเอาหั่นเด้มึงมีไม้กออยู่ตัวปะ จะขึ้นหยังอีก
ง่าย มันกูว่าเปรียวกูขึ้นกอเลย กู
ขึ้นเฮ็ดหยังมึงมีแนวกออยู่
กูพากูพาท่านผู้ชมขึ้นกอนะปัง
เอาขึ้นไหม ขึ้นไหม
โอ้คันมี ทางในกูขึ้นอันนี้นะหามันถือ
ผู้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 ยังสิบ่มีผู้อยู่ผู้เห็นเด้น้องบักใหญ่มันผู้แหนงบักใหญ่ๆมันเออไปไปไป
ใช่ เออกูจะขึ้น
เห็นว่าบีขึ้นกอเนาะพี่น้อง
เอา
ถือกล่องขึ้นไปนั่นเด้อ
แล้วว่าสิถ่ายอยู่ลูก
แล้วมันก็ถือไปให้เพิ่นเบิ่งนะมันกล่องกระโปรงมันถ่ายได้สบาย
นี่ หาถ่ายอยู่รูปเด้อสุ
เออเดี๋ยวกูสิหาถ่ายอยู่ดุม
เกาะหน่อผีอะ
น่าจะมาเอาเลยเดี๋ยวได้
ดะเอา
เดี๋ยวขอมัน
อ้ามือกูกดเปื้อนใส่สุก
มีสองสามหนึ่งหนึ่งนะมันจะขึ้นบ่
เออกูสิขายเลยเลย
มันจะขึ้นให้เอฟ ซี เบิ่งก็ขึ้นมันมีหลายอยู่หั่นเด้อยู่หม้องฮะ
เอาไงเอากล่องขึ้นน้ำมา
เออมันจุ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวสิเห็นฮะ บ๊อบบี้สิขึ้นไปให้ เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงกก ไม้ไผ่บ้านเนาะ เอา นี่แนงนี่หักลงมาเลยเทิงหัวมาสองแนง
ใส่ ใส่สุก
นี่งามของมือมึงฮะก็แนมขึ้นเลย
บ่ ไปเอานอนนี่
ไปขึ้นไปเทิง ดูปินกล่องหามันสิ
โย่
มันขึ้น
<laughs>
หาว่าบีตกคลิปนี้เนาะ
แสน
แสดงว่าได้ส้มอัตโรดที่บ๊อบโต
แสนวิวใช้บ้าสุก
เด้ขึ้นไปเทิงหาหมองข้อห้านะเด้ เด้แนงนะ มันมีแนงเดียวกูแนมเห็นนะ
โอ้ตัวให้กูขึ้น
มันก็มีแนงเดียวเลยกูมีหลาย
เดี๋ยวโอ้ยเห็นอยู่บ่ดิ ใส่อะ
เด้ไอ้หมองมือมึงฮะ
ป้าขึ้นมาหอดกอ
เห็นบ่ล่ะ
เห็น
เห็นแนงเดียวนะนี่ก็ซุ่มนี่สองแนงนี่นี่นี่ ขึ้นไปบ่เห็นหมดกูอยู่ลุ่มประเทศ
ใส่สุก
เด้นี่แนงซุ่มนี่นี่
ตัด
ถ่ายวิวทั้งเทิงในตีปินกล่องไปเทิงมันบ่
หาเอาก่อน เอานอนนี่ก่อน โกโปตกลงกอไผ่เฮ็ดจังได
หาเอา
โอ้ ป้าสุก
ฮะ
นอมันนอกไก่เนาะ
ไหน
ป้าที่โต
เอามาเอามาเอามา
อันนี้
นอ
ป้านอเดียวกินเบิดบานเลยนี่
โอ้ โอ้ยแต่นอพี่ลึกไปสิกะเอา
อู้สุกอันนี้
เอาแนงมันเอาแนงมัน
สุกสุก
กูขึ้นน้ำบ่
อันนี้
กูขึ้นน้ำบ่นี่
อย่าขึ้นมาเลยอันนี้กูจะไปเอานอนนะขึ้นมาเบิ่งหา
เออไปไปไปเดี๋ยวขึ้นน้ำ เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่ากูบ่ขึ้น
อันนี้ อันนี้
โอ้พี่บอสปีแต่แนงมันพี่ พี่
ป้ากู
โอ้ไก่บ่พอเกิดนะ
กูแกล้งดอกได้อยู่บ่ดี
แกล้งให้มันบิดกิโล แป๊บนึง
ขึ้นมา
จับดีๆก็ตี จรวดนี่ เสียบแต่ก้นหอดปากเดี๋ยวเอาอีกเด้อนี่
อย่าอย่าว่าจังสัน
นี่เห็นบ่นี่มันบ่เห็นบ่นี่นี่ นี่แต่แหนงมันนี่
กูเห็นอยู่คือข้ากองกู
ครับเด้อกูทิมลงก็
กูถีมลงมึงอย่าง
โอ้ก่อนเดียวเรือเรือแหละเนาะพี่น้องเนาะ มา
เบิ่งกูจะเอานอน
ไปอยู่ไส บ๊อบบี้บ้านนอนใหญ่
อันเดี๋ยวเห็น
ป้า <laughs> บอกเขาขึ้นมาอันนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นกอไผ่หาโอ้ คลิปนี้ ลงทุนขนาดนะ เราลงทุนกับบริกินเนาะบ๊อบบี้เนาะ
ว้ายออกเสื้อออกแข้งเลยเฮ้ย ลงทุน
เดี๋ยวได้พี่น้องได้ขอกำลังอันนี้อยู่
อู้นอนน่ะ
ป้า
เดนอนนี่กินบัดบะ
ใส่
เด้
เออ
อู้ซองนอหู
อือฮักกับของเราไม่ให้เราด่าหัว
มาแล้ว เอาบ่ได้สามารถ
ต้องเกิดท้องไปสิเรา เอาหน่อไม้ให้บางใหญ่เนาะใส่บ๊อบบี้
นี่
ป้าก่อนน่ะเนาะหน่อบักใหญ่ไหม
นอนท่านนี้ว่าเป็นยัง
ฮักเดี๋ยวก็บินมาให้เอฟ ซี บางเนี่ยเด้อ เอาง่ายๆเดี๋ยวบ๊อบบี้
ฮะ
ปลาที่โต บอลเนาะขึ้นมา
เห็นดิ
ใช่ ปลาที่โต ขึ้นหาอยู่เทิงกอเนาะพี่น้องคลิปนี้ชื่อว่าหาหน่อไม้ย่ำแหลกอยู่เทิงกอไผ่
อู้เห็นดิ เห็นบ่
เอออู้แนงหมดแกมันเนาะบ๊อบบี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราขอปั๊บเล่นกล่องก็ได้พี่น้องมันอยากไกลๆว่ะ บ๊อบบี้ซ้ายลุยลงเลยพี่น้อง เมียเละแล้วนี่ไปเบิ่งกออื่นอยู่บ่
ไปบางทีแล้วบอกข้างดิ
เออไปเบิ่งคือกันเนาะ
เอามา
เอามึงลงหน่อยนะมึงฮะ เอาเอาเอา
เรื่องมันค่ะ ว่าที่ตัว เดี๋ยวว่าที่ฮักเอาฮักเอาบ่ได้
อ่ะ ดู
โอ้
ฮักเขาฮักเขาเต็ม
เห็นตะกดมักสุก ให้เสียเข็น
ไม่ถ่ายกดกูเลย ฉันกดกูตัววะ
เรือแกงเลยได้เนี่ย
เดี๋ยวก็เอารถดีกว่าสิป้ามันแก่ถิ่ม
มันยังหลายกออยู่
มีบ๊อบบี้แน่นี่ ไม่ทำใจอันนี้ นี่
ใช่
นี่
เออ
ขันเท้าหน้าไก่ยังว่าไข่เนาะพอได้ว่า ปลามันยาวเนาะ
อันนี้จัง
เขาฮะ เอากิน
หักแรงผู้น้ำแดงอีกกว่านี้เขาจังเสียนะ
จังสี จังสีมาหาครับบ่
อืม
ประมาณนี้แหละแรงเกินมันกับบ่เกิด เลย หาเนี่ย ไป เก็บอันนี้
เอาเบิ่งสิเก็บ
เราบีเก็บหน่อไม้พี่น้องที่เราเอาลงมาเนาะ
จังอยู่นอกไปลาง
หลายอยู่คนอยู่ ก็เป็นแรงหน่อยๆเนาะก็ซ้ำนี้แหล้ว ใส่หันรวมเบิดปลา <laughs> เต็มเต็มกระต้าพี่น้องเอ้ย
เต็มกระตาได้ดิ
<coughs> เต็มกระต้าแล้วเนาะ
ท่านหาดีๆนี่อันนี้ได้นี่
แนงน้อยๆแน่ๆนี่บ่อยากได้ได้บัดนี้บ่บีว่ะ
บุย เอาเบิร์ด ซ้ำนี่เข้าไปหายเลย
เขาบ่ได้หาสิหายังยามนี่อยาก คันเห็นเป็นหน่อใหญ่ๆก็ซับเอาได้เนาะพี่น้องเพราะว่า คันคือหน่อบางอย่างนี่มันเหี่ยวแล้วหั่น
ใหญ่โพด
เอาบ่ได้เนาะมันใหญ่โพดคันคือหน่อมันเกิดใหม่นี่สิหน่อซ้ำได้ก็ตามเจ้าเอาก็ได้เนาะบ่เป็นหยัง เพราะว่าหน่อไม้ยามแล้งมัน ใหญ่บ่อันนี้อยู่แล้วเนาะบ่บีเนาะ
มันมันเกิดอยู่แต่มันสิบ่ใหญ่มันก็สิเป็นการตาย
อืม มันก็สิเป็นแบบ มันลอกตอกแตก
แม่ก่อนนะสุก
ไป
ไป
โอ้ก็ไผว่านี่เนาะมัน แบบเก็บกำน้ำได้ได้ดี
อันนี้
มันได้เต็ม ใช่
โอ้เดี๋ยวสุกได้เลย
เออโอ้แนงหมดหลายๆมันเนาะ หาเบิดมือก็บ่เบิดดอกบ่บีเอซะ
มันกอไปเลยได้ สองกอ
แกะเอาเออดึงเอา อืม สายเล่นวายยังแค่แน่เห็นเบิด หักกระภาพกับสิบ่ชัดซ้ำอันนั้นเนาะ มันบ่คมชัดปานใดเพราะว่าเล่นวาย
เหนื่อยเลย ดีใจได้
หิวข้าวเด้ หิวอยู่บ่
ยังฮะกับหกโมง
จากแรกมันคืนนี้กินข้าวน้อยเดียว
คนขี้ขลาด
เกี่ยวยังหิวข้าวก็สิว่าขี้คร้าน เอาคือมึงบ่กินข้าวนี่ เดี๋ยวว่าบีแนงน่ะบ่กินใหญ่มัน
โอ้ถูก
นี่แนงก่อนนี่ตัวมึงกัดบางอย่างนี่มึงสิขึ้นเอาบ่
อันนี้
เออเดี๋ยวมันก็มีอีกตาต่อไปเห็นบ่
เห็น
มันมีสามตาสี่ตาเออหักมาเบิด
เอาอันนั้นให้กูบังซูสิเธออยู่
นี่ยัง เออหักเอาแล้วก็นี่มันมีอีกอยู่บ่อยู่เทิงนี่
เออมีอันหนึ่ง เอาขั้นกอมาบังค่ะ
ยามันนะ
แม่งมาไก่นะคะ
อ่ะ ยังน้อยๆนะ
โอ้โหถึง จะได้ดิ
นี่สะ โอ้ เอาเอาเอาบ่บีขึ้นไปได้พอพี่น้องเอ้ย จังหวะนี้เนาะ เพิ่นสิไปกอเอาแนงตอนนั้นมันใหญ่ๆ
ไป
เอาเอาปกตัวนี้เด้อขึ้นเด้อ
พ่อได้ ฮะ
เอาปกตัวนี้เด้อขึ้นเด้อ
นี่นี่บอก
เออหาหน่อไม้อยู่เทิงกอสิ หาหน่อไม้ยามแหละ
หาหน่อไม้อยู่เทิงโก
อืม
หาหน่อไม้เทิงกลางอากาศ พ่อบอก
เออก็สิซ้ำนี้ละเอาตัวใด
ไปเอาตัวไหนป่ะ ตัวเราบอกฮะ
แล้วว่าหน่อใหญ่หั่นบ่
เออ
ไป
มา
นี่นี่แนงนี่แนงอยู่หลุมนี่นี่นี่ กอลงมานี่
ไล่เลยสิเว้ย
หลายกับปะ
ไปไป
แล้วนอนนะเพราะว่าเฮาได้ได้เดี๋ยวได้เฮ็ดแต่ละซั่น เถื่อเขาเจ้ามาหาก็พอให้เขาเจ้าเหลือให้เขาเจ้านำ
กินน้ำกันเนาะ
อืม ปลาหนักเลยนี่เนาะ
แต่บอกได้นะ
โอ้เต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย
บ่คิดว่าพันมาเฉยเต็มกระตะว่า
เนาะ ข้อยคิดว่ามันสิได้แต่อันนี้แล้วฮะ บ่ได้ส่ำนี้แล้วฮะพี่น้องเอ้ย
ไป ห้าสิ
โอ้มีแต่แหนงมันพูดได้หลายมื้อหน้ามาหาอีกเนาะ
เอายะมันที่เอาก่อนนะเก็บไว้ก่อน
อันได้จะว่ามันสิอันนี้ก่อน มันก็สิมีตัวใหม่เกิดมาหั้นแหละ
โอ้หันนี่ มอบแต่แนวกาย อยากจะบ่ทัน ให้มาได้คนนี้อาจกันนั่น
อืม ไป
กูได้เลยไป
ไปเบิ่งกอกกเปื่อยตัวเราเว้าหั่น ไปไปไป
ไป
มันสิบ่อันนี้จักเทื่อดอกหานี่ กกเปื่อยกับตัวนี้เหรอวะ
อันนี้ก็เปื่อย
ใช่
นี่เลย
โอ้ แล้วเว้าบ่
เรามีก็เปื่อยเหรอวะ
ในกอไผ่สังไผ่นี่
เออ
โอ้ หาเบิ่งไป
เรื่องก็เปื่อยแล้ววะ
กอนี่บ่จักกอไผ่บ้านนี่บ่จัก
วันไหน
ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งกกเปื่อย อันนั้นเดี๋ยวท่องใบแล้วว่าเบื้องกกเปื่อยมันมีหน่อไม้เนาะ
นี่ก็จาก
ใช่
นี่
โอ้น่าจะแม่นนี่หั่นแหละ
ใครได้มาซับสิ
โอ้ หน่อไผ่บ้านเนาะเอ้ยหน่อไม้สังไฟ อันไหนแต่หน่ออันนี้เนาะบ่บิเนาะ
อืม
อืม
แสบแสบเลย
อืม มันสิหวานกว่าหน่อไม้ไผ่บ้าน
เอาถือลงสู
สิหาอีกบ่
เอา แล้ววันนี้เหมือนกุ๊กเปื่อย
ก็นี่แหละ กอกกเปื่อยแล้วว่า
หน่อใหญ่ได้ระเบาฮะ
ก็นี่แหละมันสิใหญ่ส่ำใดหน่อไม้ยามนี่ก็ส่ำนี้แหละ
บอ ไป
ไป
นี่แต่สิมืออะไรนะ
อืม
ไปให้เขาเบิ่งเนาะเขาสิว่าจังไดเด้
อืม เราสิไปหาแกงเนาะพี่น้องชมคลิปต่อไปเนาะคลิปแกงเนาะบ่บิเนาะ
แม่
มันสิแกงกินแซ่บๆตอนเพลเนาะ แกงตอนเช้านี่บ่วะหรือตอนเพลตอนเพลเนาะ
ตอนพี่อ๋อเทือนแล้ว เอ้ยบ้าน มาเบิ่งหน่อไม้นี่
ยังอินดี้ลูก
เอาสุ มาเบิ่งแม่
แบะแบะ เดี๋ยวบ่บิมันออกก็จะว่าที่ต้อง
สวัสดีเบิ่งนิว
สวัสดีว่าพี่น้อง
ยา สวัสดี เอออาจจะใส่นี่
โอ้ย อยู่
โอ้
อยู่ก่อน
เก่งอู้จิรอพวกสู้กระได
เออ
ใส่เสียมโอ
เออคุณจิรอมา
้
<laughs>
ชุกเครือของกอไปซะ
ตอนทำไม
ไปเกาะเกาะแนง
โอ้ไปก้อนมาใหม่นี่บ่
เออ
อ่าไปแกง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 มันเพศนี้แซ่บๆด้วยในนั่งเขาก็มีดล่ะ
มีได้ว่าเอาเคี้ยวๆแสบๆไป
โอ้แม่ล่าออกร้ายไปหนึ่งแซ่บด้วยประเทศนี้
<laughs> ไป
แกงแล้วเด้อบอก เดี๋ยวเฮาจิจัดการ
ไป
เออ
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเพื่อนพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมหมอปีเด้
คุณดาราเด้
อ
อที่มาเบิ่งจนหอหน้าทีนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณค่ะอินดี้บอกว่าขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
กันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายได้ไลค์ดีเนาะ
บ๊ายบาย